ท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทั้งหลาย วันนี้ตรงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ว่าจะบันทึก เรื่องราวของวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ หลังจากเซ็นหนังสือแล้ว แล้วก็บันทึกเสียงหน้าหนึ่งแล้ว ก็เริ่มนอน พอนอนเมื่อศีรษะถึงหมอน ก็เริ่มจับอานาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติ ตั้งใจว่าจะชำระร่างกายจิตใจให้สะอาด และจะไปพระจุลาจะไปเทวสภาและจะไปนิพพาน แต่ว่าท่านทั้งหลาย พอเริ่มกำหนดจับลมหายใจเขาออก ก็ได้ยินเสียงว่าวันนี้ไปสำนักผมก่อน เมื่อหันครับมองไปเห็นเห็นพญายมกับนายบัญชีท่านมา ท่านมายืนอยู่ข้างๆถ้าเห็นท้าวมหาราชทั้งสี่ยืนอยู่ด้วย ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ยืนยิ้ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งท้าวเวสสุวรรณ ท่านบอกท่านบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไปเทวสภาหรอก เพราะว่าพญายมมีเรื่องใหญ่ ต้องไปสำนักพญายมก่อน ก็ยอมรับ จึงหันมาถามท่านพญายมบอกว่า ลุง คำว่าลุงพญายมนี่เรียกตามลูกลูกหลาน เมื่อลูกหลานทั้งหลายเรียกท่านว่าลุงก็เรียกตามท่าน ถามว่าลุง มีธุระอะไรมากหรือ ท่านก็ตอบบอกว่ามีธุระใหญ่ ท่านมีความจำเป็นต้องไปสงเคราะห์ เพราะสัตว์นรกที่ไปในวันนี้จะเรียกว่าสัตว์นรกทั้งหมดไม่ได้มีสภาพไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่จริงๆก็ต้องลงนรก แต่ก็มีคนอยู่สามสิบคน ให้เทวดาไปรับมา แล้วก็ให้คอยท่านอยู่ เพราะว่าทั้งสามสิบคนใน ขณะที่เทวดาพามา พอออกจากร่างแล้วเขารับมาระหว่างทางไม่ไกลนัก เธอก็นึกถึงชื่อคุณ เนี่ยเมื่อต้องเธอต้องการพบคุณ และต้องการเทวดาพามาพบ ทีนี้เทวดาก็ไม่พามาพาไปที่ผม ผมก็มีความจำเป็นต้องมารับคุณไป ก็ไปนั่นว่าพาตามท่านพญายมไป ก็ไปถึงห้องโถงใหญ่ตามที่กล่าวมาแล้ว มีแท่นแก้วประดับทอง สูงใหญ่ มีเก้าอี้แก้วประดับทอง มีมีลานห้องมีห้องกว้าง เมื่อไปถึงนั่งลง ก็ไม่เห็นมีใคร ไม่เห็นแต่ห้องว่างๆ ถามท่านพญายมว่าพวกนั้นอยู่ที่ไหน ท่านพญายมบอกว่าเวลานี้ผมกำลังให้เทวดาไปเรียก แล้วก็ประกาศให้ทุกคนทราบ ว่าทั้งหมดพระมาที่สำนักพญายมแล้ว ใครต้องการจะพบพระบ้างให้เข้ามา ก็เป็นว่าสามสิบคนที่กล่าวถึง ต่างคนต่างวิ่งเข้ามาในห้องโถง มาถึงแล้วก็กราบ แต่คนทั้งหมดนับหมื่น ยืนตัวแข็งก้มหน้า ไม่มีใครเข้ามา ท่านพญายมท่านเลยบอกว่านี่เป็นอย่างนี้ใครคนตาย คนตายที่ชาวบ้านทำบุญให้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้รับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามคนนี้ เมื่อเขาตายมาแล้ว จิตออกจากร่างแล้ว เทวดาทั้งสี่คนพามาระหว่างทาง เขาก็ปรารภกับพญากับนั้นเทวดาว่า เขาอยากจะพบฤาษีลิงดำ ขอให้พาเขาไปแวะที่สำนักฤาษีลิงดำก่อน แต่ว่าเทวดาไม่ยอมปฏิบัติตาม ทั้งนี้ก็เพราะเทวดามีหน้าที่มาพามาที่นี่โดยเฉพาะ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปนั้นไม่ได้ ในเมื่อเขาอ้อนวอนเทวดาก็บอกว่า ท่านฤาษีลิงดำ ที่พวกท่านอยากจะพบ ท่านจะพบได้ที่สำนักพญายม ฉันมีหน้าที่อย่างเดียวรับท่านไปสำนักพญายมจะแวะที่ฤาษีลิงดำไม่ได้ แล้วก็เทวดาก็ถามว่าทำไมจึงนึกถึงถึงฤาษีลิงดำเมื่อก่อนจิตจะออกจากร่างทำไมจึงไม่นึก ถ้าทำไมจึงมานึกทีหลัง เขาบอกว่าเมื่อก่อนจิตจิตออกจากร่างมันมีทุกขเวทนามาก นึกอะไรไม่ออก ต่อมาเมื่อออกมาจากร่างแล้วมันมีอารมณ์โปร่ง ร่างกายร่างกายเบาสบาย จิตใจก็ปลอดโปร่ง จึงอยากจะพบฤาษีลิงดำ นานเทวดาก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพบได้ที่สำนักพญายม แล้วก็พามา เวลานี้เขาพาไปคอยที่สำนักผมแล้วครับนิมนต์ท่านไป ก็เป็นว่าเดินไปกับพญายมท่านท้าวมหาราชก็ไปด้วย ไปถึงที่นั่นปรากฏมีเทวดาตั้งแถวรับ พระท้าวมหาราชท่านมา ท่านเป็นนาย พอเข้าไปถึงที่พัก จึงมีแท่นแก้ว สูงมากอยู่หนึ่งแท่น แล้วก็มีเก้าอี้ประดับทองและแก้วเหมือนกัน ตั้งเรียงรายอยู่ อาตมาก็ไปนั่งเก้าอี้ตรงกลาง พญายมนั่งเก้าอี้ข้างขวา นายบัญชีนั่งเก้าอี้ข้างซ้าย แล้วพญายมท่านก็บอกว่า ประเดี๋ยวผมย้ายพวกนั้นมา เข้าไปในห้องโถง ท่านจึงสั่งให้เทวดาไปประกาศ ว่าเวลานี้พระมาที่สำนักพญายมแล้ว ใครต้องการจะพบพระบ้างให้มาที่นี่ เทวดาก็ประกาศ ประกาศสักสองสามครั้ง ก็ปรากฏมีคนสามสิบคนวิ่งเข้ามาหา แล้วก็กราบเงยหน้าขึ้น ส่วนนอกจากนั้น ยืนก้มหน้าเฉย พญายมทั้งบอกว่า เนี่ยตามธรรมดาคนที่มีบาป คนที่มีบาปหนักเมื่อตายมาแล้ว ญาติที่อยู่ข้างหลังไม่จะทำบุญขนาดไหนก็ตาม จะบวชพระจะสร้างบทบทพระบทเณรสร้างบทวิหารการบริให้กุศลและถวายสังฆทาน ก็ไม่มีโอกาส ที่ยืนเฉยๆแบบนั้นให้ทำบุญเท่าไรก็ไม่ได้รับ เพราะเขามันไม่มีโอกาสโมทนา ส่วนสามสิบคนนี้มาตายแล้ว ญาติมีความฉลาดไปไปถวายสังฆทานที่ท่านให้ เขาก็ได้รับโมทนา ถามว่าแล้วทำไมร่างกายยังไม่เป็นเทวดา ก็ตอบว่ายังอยู่เพราะความข้องใจเขามีอยู่ ตัวในเมื่อเขารับโมทนาแล้วเขาก็มีความสุขมีอารมณ์สดชื่นวิ่งได้ ถ้าธรรมดาคนที่มาที่นี่นะวิ่งไม่ได้ที่ยังเป็นเทวดาไม่ได้เพราะคอยท่าน ต้องคอยท่านอีกองค์หนึ่งเขาจึงจะเป็นเทวดาได้ ความจริงถ้าไม่พบท่านเขาก็เป็นได้แต่บุญมันน้อยไป ถ้าพบท่านวันนี้บุญเขาจะมากขึ้น ก็สงสัย ว่าทำไมจึงมาเจาะจงบุญที่ฉัน บุญที่อื่นก็ทำได้ท่านเลยบอกว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องสอบถามเขาดู ก็ถามเทวดาองค์หนึ่งที่อยู่ใกล้ ว่าทำไมจึงต้องการพบฉัน เธอก็ตอบว่า ในตอนก่อน ผมทั้งหมดเนี่ย ปรึกษากันแล้ว เขาให้ผมเป็นคนพูดแทน ถ้าว่าถ้าพูดทั้งสามสิบคน เวลาจะไม่พอท่านจะไม่อยู่ท่านจะไป นี่ต่างคนต่างก็มอบภาระให้เป็นหน้าที่ของผม ก็ถามเขาว่ามีธุระจะพูดบ้าง ท่านก็เลยบอกว่า ก่อนที่ผมจะตาย ไอ้ร่างกายมันตายแต่ สมาธิแต่จิตมันไม่ตาย มันออกมาจากเมื่อก่อนนี้มันจะตายมันก็มีอาการมืดตื้อ จิตมืด คิดอะไรไม่ออก ภาวนาก็ไม่ได้คิดถึงบุญอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ ก็ต้องออกมา พบท่านทั้งสี่เข้าก็เดินตามท่านมาท่านชวนมา แล้วก็ถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ ทำบุญอะไรไว้บ้าง เขาบอกว่าผมทั้งสิบคนนี่มีสภาพเหมือนกันหมด คือว่าฟังเทศจากพระ พระท่านเทศบอกว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ ใครทำความดีไว้มากกว่าศูนย์ ใครทำความชั่วไว้มากกว่าศูนย์ ไม่มีโอกาสรับผล แต่ขอทุกคนตั้งใจทำความดี ผมก็นึกในใจว่าในเมื่อคนเราทุกคน เกิดมีอารมณ์อย่างนั้นขึ้นมา คือตายแล้วมีสภาพศูนย์ จะสร้างความดีไปทำไม มันเป็นการเหน็ดเหนื่อย อย่างคนมาขอทานนี่ผมถือว่าเอาเปรียบ ผมทำมาหากินเกือบตาย แต่ถ้าว่าผมนี้ไม่ทำอะไร ตั้งใจไว้โดยเฉพาะ ว่าจะมาขอ แล้วเขาก็ไปขอ ผมก็ให้ไม่ใช่ไม่ให้ จะให้ด้วยความเสียดายในทรัพย์ให้เพราะความจำใจ ผู้ที่ไปเรียอะไรก็เหมือนกัน เขาเรียอะไรบอกบุญ ผมเองก็ให้ จะให้ไม่มากให้ตามประเพณี ให้ไปเห็นหน้ากัน การบวชพระเขาไม่บอกก็ช่วย ก็คิดว่างานเล็กน้อยเพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยตัวเองได้ ทำไมต้องมาคนชาวบ้าน แต่เกรงใจว่าชาวบ้านเขาจะหาว่าเป็นคนตนี ก็ให้ ไม่ตั้งใจเป็นบุญ ตรงความขึ้นโยกความดีไม่ตั้งใจทำ แต่ความชั่วตั้งใจทำนั่นคือการฆ่าสัตว์มาเลี้ยงชีวิต ที่เป็นของดี ไม่ต้องจ่ายทรัพย์มากอิ่มหมีพีมันดีทั้งครอบครัว แต่การที่สองการพูดพูดมุสาวาท ก็เป็นของดี โกหกเอาตัวรอดได้ก็แล้วกัน อาการที่สามทรัพย์สินของใครถ้าเผลอ ผมก็ขโมย เมื่อในเมื่อขโมยมาได้มันก็ดี ผมไม่ต้องจ่ายทรัพย์สินซื้อ ในการดื่มสุราเมรัยก็ดี การทำกาเมสุมิจฉาจารก็ดีผมก็ทำตลอด ทำเพื่อความสุขใจของผมและมันก็เป็นความสุขจริงๆพอทำได้แล้วก็ชุ่มชื่นใจที่กาเมสุมิจฉาจารนี่ชื่นใจมาก แต่สำหรับการดื่มสุราเมรัย ก็ทำให้ใจเป็นสุข แรงน้อยมันก็แรงมาก เคยพูดเสียงเบามันก็พูดเสียงดัง ไอ้ที่ไหนกลัวผี ถ้าเขาลือว่าตายแล้วสูญ ผมก็นึกว่ามันสูญไปหมด แต่ใจก็ยังกลัวผีอยู่ ในเมื่อผมกลัวผีผมก็ดื่มสุรา มันเมาแล้วมันก็หายกลัวมันก็มีประโยชน์ ในสถานที่ไหนที่เขานั่งประชุมกัน ถ้าผมผมก็เกิดมีความไม่กล้าขึ้นมา ไม่กล้าประชุม ผมก็ดื่มสุราแล้วเข้าประชุมได้การทำความชั่วมันดีอย่างนี้ครับ เพราะว่าท่านอาจารย์ท่านสอน ท่านบอกว่าตายแล้วมีสภาพสูญ ก็เลย ทำแต่ความชั่วทุกอย่าง แล้วก็เลยถามเขาว่าแล้วก็ ทำไมจึงอยากพบฉัน เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนที่ผมจะตายสองปี ลูกสาวกับภรรยามารับยันกรอบเพชรที่วัดท่าซุง ได้ซื้อหนังสือไปหลายเล่ม เล่มหนึ่งผมเห็นมีรูปหลวงพ่อปานอยู่ ชื่อหลวงพ่อปานนี่ผมยังจำได้ว่าญาติโยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายเคารพมาก จึงเอาประวัติหลวงพ่อปานมาอ่าน จริงๆแล้วมันเป็นประวัติพ่อปานผสมกับท่านฤาษีลิงดำผมก็ชอบใจท่านฤาษีลิงดำ ก็สารนำเรื่องหลวงพ่อปานเรื่องต่างๆมาเล่าให้ฟังจนเข้าใจ แล้วเล่าเรื่องว่านรกมีจริง สวรรค์มีจริง ท่านไปนรกได้ท่านไปสวรรค์ได้ ก็นึกในใจว่าองค์นี้สอนคล้ายๆกับอาจารย์ของเรา อาจารย์ของเราว่าสูญ แต่ว่าท่านองค์นี้ว่าไม่สูญ ลูกเมียผมก็ดีลูกก็ดีเขาบอกไม่สูญ เขาก็ตั้งใจทำบุญกัน ญาติพี่น้องหลายๆคนก็ตั้งใจใจทำบุญกัน แต่ผมทั้งสามสิบคนนี้ไม่ได้อยู่ร่วมกัน แต่ว่ามีปฏิปทาเหมือนกันอยู่กับคนละจังหวัด สำหรับผู้พูดอยู่จังหวัดพิษณุโลก เมื่ออ่านหนังสือหลวงพ่อปานแล้วก็จะนึกถึงว่า เราต้องทำเผื่อไว้ ถ้าเราไม่ตายจริงๆเราจะไปได้ถึงความสุข แต่ตัวที่เชื่อว่าตายแล้วสูญ มันยังมีมาก ไอ้ตัวคิดว่าจะไม่สูญมันมีน้อย แต่ในเมื่อพอตายพอตายเข้าจริงๆมันก็ไม่สูญ มาปรากฏตัวอย่างอย่างนี้ ผมอยากจะขอบุญบารมีจากท่าน ก็ถามว่าจะขออะไร เขาบอกว่าอยากจะขอโมทนาบุญ จึงถามว่าในเมื่อนายในเรื่องเทวดาพามา ทางบ้านเข้าใจการทำบุญแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ เขามีพระมาสวดอภิธรรม มีเลี้ยงเพลฉันฉันเช้าฉันเลี้ยงเพลพระฉันเพลพระฉันเที่ยงเช้าพระ เที่ยงทั้งเช้าต้องเพล ในระหว่างนี้เขาจัดงานศพไปแล้ว ที่จัดงานศพเขาก็เลี้ยงพระทั้งวัด แล้วก็มีเทศ ถ้ามีการให้ทาน เขาก็อุทิศส่วนกุศลให้ ถามว่าได้รับไหมบอกว่าได้รับ ก็ถามว่าในเมื่อได้รับแล้วก็พอแล้วนี่ ก็เป็นเทวดาได้แล้วทำไมจึงไม่ไปเป็น เพราะว่าจิตมันห่วงท่าน เขาอยากจะพบท่าน ให้เทวดาพาไปหาท่านก็ไม่พาไม่พาไป ท่านบอกว่าท่านมีหน้าที่พามาเฉพาะที่ตรงนี้ ที่อื่นแวะไม่ได้ เคยบอกว่าบุญที่ต้องการมีอะไรบ้างเราบอกมาสิ ก็ว่าหนึ่งถวายสังฆทาน และการที่สอง ผมอยากไปสวรรค์ จะทำยังไง ก็ตอบว่ามันไปสวรรค์นั้นมันก็ไปได้แล้วไม่ต้องช่วยกัน สังฆทานเขาก็ให้แล้วตั้งใจโมทนาเขาแล้วกัน ในที่นี้ไม่มีที่ถวายสังฆทาน เอาอย่างนี้ดีไหม เธอเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้ามีจริง เขาบอกว่าเชื่อแล้ว เพราะอ่านหนังสือหลวงพ่อปานบอกพระเจ้ามีจริงมีจริง ก็มีความเชื่อแต่ยังไม่แน่ใจนัก แต่เมื่อตายแล้วกลับเกิดใหม่จริงๆอย่างนี้ก็เชื่อทั้งหมด ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นจงฟังเทศจากพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน ฟังเทศจากฉันฉันก็ลอกแบบท่านมา แต่ก็มันก็ไม่เหมือน ทางที่ดีก็รับโดยตรงจากพระเจ้าก็แล้วกันเขาก็ยอมรับ เพราะถ้าอย่างนั้นพวกเธอจะพนมมือขึ้น ตั้งใจขอบุญบารมีขอความเมตตาบารมี จากพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ที่ท่านสามารถจะสงเคราะห์พระเจ้าที่นิพพานไปแล้วนะไม่สูญมีจะอยู่ที่นิพพาน เขาก็พนมมือกัน ก็ปรากฏว่ามีพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือองค์ปฐม องค์ปฐมท่านเสด็จมาประทับบนแท่นสูง แล้วท่านก็หันมาถามอาตมาว่าฤาษี ทำไมจึงไม่เทศสอนเขา ก็เลยบอกว่าพวกนี้สามารถจะเห็นพระพุทธเจ้าได้ ถ้าฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจริงๆความเลื่อมใสเขาจะมีมาก เขาจะมีความเชื่อมั่น เขาจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่มีความสุขมีทรัพย์สินสมบูรณ์แบบ จะบอกเออจริงนะ เอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันสามสิบคนหันหน้ามาทางนี้ พวกคนก็หันหน้าหันหน้าไปหาท่าน แล้วยกมือพนม ท่านบอกว่าโพบุริสะดูความบุรุษผู้เจริญทั้งหลาย เธอทั้งหลายอาศัยที่รับฟังคำสอนมา ว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ คำสอนนั้นใครจะสอนตถาคตจะไม่พูดถึง แล้วเธอก็มีความเชื่อมั่น ว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ ถ้าอย่างนี้ ถ้าคิดอารมณ์เขาเขามีสภาพสภาพศูนย์อย่างเดียว แล้วก็ทำแต่ความชั่ว อย่างนี้ก็ต้องลงนรก โน่นนรกต้องก็ชี้ไปที่นรก คนทั้งหมดที่ยืนอยู่ทั้งหมดเป็นหมื่นคน ทั้งหมดนี่ไม่มีโอกาสไปสวรรค์ ต้องไปนรกทั้งหมด กว่าจะขึ้นมาจากนรกได้ก็นับเวลาเป็นเป็นเป็นหลายๆกัป เช่นพวกเธอมีบุญ เธอจึงท่านก็ถามว่าเธอทั้งหลาย อยากจะเกิดเป็นมนุษย์อีกไหม เพราะความเป็นมนุษย์มันแสนจะลำบาก เธอทั้งหลายก็ตอบไม่อยากเป็นพระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่ามนุษย์มีสภาพไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ ต้องทำมาหากินทุกอย่าง ต้องลำบากด้วยการกระทบกระทั่งในอารมณ์ แล้วมีอาการป่วยไข้ไม่สบาย มีความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวัง ถ้ามีความตายเป็นในที่สุด ที่แรกคิดว่าตายแล้วสูญก็หมดสภาพกัน ทีนี้ตายแล้วไม่สูญ จึงมีความรู้สึกว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นของไม่ดี ก็ยังเป็นห่วงบุตรปัญญา ว่าเธอยังเป็นมนุษย์อยู่ แต่ว่าเธอก็ดี ทุกคนเขารักเคารพฤาษีลิงดำกัน ผมนี่อยู่ที่พิษณุโลกก็มี เชียงรายก็มี แม่ฮ่องสอนก็มี เขาก็มากัน แม่ฮ่องสอนนี่ไกลมากมาถึงเวลาเป่ายันกับเพชรเขาก็มากัน แต่ผมไม่มาผมไม่เชื่อ เขาเป่ายันกับเพชรที่เขาไม่เล่าก็ไม่ไม่เห็นมีอะไร ให้นั่งภาวนาว่าพุทโธ ถ้าเป่ายันกับเพชรด้วยสะเดาะก็ให้ด้วย พระพุทธเจ้าก็ทรงถาม ว่าเวลานี้เธอเชื่อหรือยังว่าตายแล้วไม่สูญ เขาตอบว่าเชื่อแล้ว เธออยากจะไปไหนบ่อยากจะไปสวรรค์ สวรรค์เป็นของดีหรือ พระพุทธเจ้าถาม เขาก็ตอบว่าสวรรค์เป็นของดีมีความสุข ตามที่หนังสือหลวงพ่อปานท่านฤาษีลิงดำเขียนไว้ ท่านก็ถามว่าเดี๋ยวนี้เธอเชื่อหรือยังว่าสวรรค์มีพอเชื่อแล้วเจ้าค่ะ ท่านเลยบอกดินแดนแห่งนี้ก็เป็นดินแดนของสวรรค์สำนักพญายมนี่ พญายมท่านเป็นพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าย่อมมาอยู่ในดินแดนของนรกโน่นนรกอยู่ไกลมาก ท่านชี้ไปทางนรก เห็นไกลเกือบสุดทุกตา แสงไฟสว่างมากเป็นบริเวณ บริเวณกว้างมาก หาที่สุดไม่ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะตถาคตจะเทศ ถ้าการเกิดเป็นเทวดาก็ดี เป็นนางฟ้าก็ดีเป็นพรหมก็ดีและเป็นมนุษย์ก็ตาม ก็มีสภาพคล้ายคลึงกัน คือคือมีความเกิดแล้วก็มีความแก่แล้วก็มีความตาย แต่ถ้าว่า เธอทั้งหลาย การเกิดเป็นมนุษย์เป็นของไม่ดี เป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดี ดีเหมือนกันมีความสุขไม่มีงานทำมีความอิ่มจากความเป็นทิพย์ แต่ถ้าว่าเทวดานางฟ้าหรือพรหมก็มีอายุไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีอย่าพวกเธอให้ต้องพุ่งหลาลงนรกทันที เธอทั้งหลายต้องตั้งตั้งใจตามนี้ จงคิดว่าต่อนนี้ไปเราจะเป็นเทวดา แต่ว่าจะเป็นเทวดาอยู่ได้ไม่นานนัก ก็ต้องจุติ เมื่อจุติแล้วเพราะอารมณ์ที่คิดว่าโลก ความตายคนตายแล้วสูญ สร้างความชั่วไว้มาก ไอ้ความชั่วทั้งหลายเหล่านั้น มันจะบันดาลให้เธอลงนรกทันที เพื่อเป็นการหนีนรก ตอนนี้ไปขอเธอต้องคิดว่า ขึ้นชื่อว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง จะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็ตาม ก็ต้องตายทั้งหมด ในเมื่อต้องตายตายจากคนเทวดานางฟ้าพรหมก็ต้องพุ่งพุ่งเหลาลงนรก ให้ตัดสินต่อไปว่า นอกจากเราจะนึกถึงความตายแล้ว ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ให้เป็นที่พึ่ง ต้องนึกตลอดทุกเวลาเพราะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมไม่ไม่มีงาน เมื่อนึกเมื่อนึกถึงพระตลอดเวลาแล้วก็ตั้งใจคิดว่าเวลานี้พระอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระอรหันต์ทั้งหมดส่วนใหญ่ปรินิพพาน ที่เหลือก็ไม่เท่าไหร่ ในประเทศไทยก็ยังเหลือพระอรหันต์อยู่อีก เวลานี้ประมาณสักสิบองค์ แต่ว่าสำนักพระอรหันต์อยู่ใกล้ๆบ้านเธอเธอก็ไม่ไป ไอ้วัดท่าซุงนั้นมันไกลแสนไกลเธอจะไปได้ยังไง เธอไม่เชื่ออรหันต์ แล้วเธอก็ต้องตัดสินใจว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะเชื่อพระอรหันต์ เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระเชื่อพระธรรม ต่อจากนั้นไปท่านก็บอกว่าทรงตั้งใจรักษาศีลห้า จะเป็นศีลห้าเป็นศีลแปดศีลสิบก็ตามเธอตั้งใจรักษา ถ้าเธอจะมีความสุขมีความสุข ท่านก็บอกว่าศีลห้ามีอะไรบ้างอปานาทินากาเมมุสาสุรา เทวดาไม่มีโอกาสจะทำอยู่แล้ว เธอมีก็โอกาสปลอด แต่จิตคิดไว้ว่าเราจะไปนิพพานท่านก็ชี้ไปที่นิพพาน เห็นว่านิพพานสว่างสวายมาก เมื่อท่านเทศจบ คนทั้งสามสิบคนก็กราบ พอกราบครั้งที่สามพอเงยหน้าขึ้นมาก็ปรากฏว่า ร่างกายทุกคนเป็นเทวดาหมด เธอหันมากราบอาตมาก็ขอขอบคุณท่าน ที่ยามเขียนหนังสือผมมีความเข้าใจ ไม่งั้นผมก็แย่แล้วถูกไฟไหม้ถูกค้อนตีถูกดับฟัน ลำบากมาก แล้วทุกคนก็ลาอาตมาลาพระพุทธเจ้าขอกลับวิมานของตัว ก็ดูไปตามเห็นวิมานสวยสดงดงามมาก เครื่องประดับกายทั้งหมดเป็นสีขาวล้วน เป็นเพชรใสล้วน วิมานก็ขาวใสเป็นเพชรหมด ปรากฏว่าเธอก็มีความสุข หลังจากนั้นพญายมราชท่านมาขอบคุณผมบอกว่าผมขอขอบคุณขอบคุณท่าน ถ้าท่านไม่มาพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่มา ในเวลาที่ท่านมา ท่านแนะนำคนทั้งหลายเหล่านั้นนึกถึงพระพุทธเจ้าพระเจ้าท่านก็มา ผมก็ตั้งใจฟังเทศน์ผมก็ได้บุญไปด้วย พระเจ้าท่านเลยบอกว่าพญายมไม่ต้องกลัวหรอก เธอนั้นไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไป เมื่อหมดภาระของเธอแล้วก็ต้องไปนิพพาน และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่าน วันนี้เหนื่อยมาก เวลาหมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี